พี่เลียมครับโยธินอีกรอบหนึ่งโยธินสุดท้ายแล้วเนี่ยชกกับใครกันแน่ครับ
ครับ อ่าตามข่าวล่าสุดน่าจะเป็นชายหล้าพอหลักบุญครับ
ซ้ายเมืองเลย
ครับผม
ตอนแรกเป็นสมิงดำเนาะ
ใช่ครับสมิงดำพอเขาน่าจะมีโอกาสว่าได้ไปต่อย
ชกวันเดิมไหมครับ วันแชมเปี้ยนชิพ
วันแชมเปี้ยนชิพเขาก็ต้องถอนตัว
ชกวันเดิมไหมครับพี่
วันที่ยี่สิบเหมือนเดิมครับ
พฤศจิกา
ครับ
อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
เข็มขัดประเทศไทยด้วย
ประเทศประเทศไทยครับ
ดูชายหล้าน่ากลัวตรงไหนบ้างครับ
อืมเขาน้องเขาก็
แข้งซ้ายอาวุธหนัก
ถือว่าเป็นอยู่ใน เกณฑ์ต้นๆของประเทศเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม แต่ก็เจียทินก็ถือว่าก็เป็นหนึ่งในในในเวทนี้ครับ
เออ
เราก็ก็ การกีฬานะครับมีแพ้มีชนะเราไม่ว่ากันครับก็จะทำให้ดีที่สุด
เอ๊พี่เลียมวัน วันที่ยี่สิบนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
น่าจะเท่าเดิมครับต่อยร้อยยี่สิบสี่ต่อร้อยยี่สิบหก โยธินน่าจะต่อยต่อน้ำหนัก
ต้องต่อสองปอนด์ด้วย
ต่อสองปอนด์เหมือนเดิมครับ
เพื่อเพื่อความ
เพื่อความเหมาะสม
เหมาะสมเหมาะสมเหมาะสม
ครับผม
เราร้อยยี่สิบสี่
เราร้อยยี่สิบสี่
ต่อเขาสองปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ใหญ่ไปสำหรับโยธินหรือเปล่าครับร้อยยี่สิบสี่
ก็ร้อยยี่สิบสี่นี้พอดีครับ
เอาพอดีนะ
ครับครับแต่ว่าเราก็ไปไปต่อน้องเขาร้อยยี่สิบหก
อืม ก็ ไฟต์สุดท้ายเป็นไงบ้างพี่กับนาวาเอก นั่นเป็นการกลับมาในรอบปีกว่านะพี่มองว่ายังยังมีจุดไหนต้องแก้ไขบ้าง
อืม ครับ ก็ไฟต์สุดท้ายก็คือน้องเขาก็ชนะเหมือนชนะง่ายแต่ว่าผมมองดูฟอร์มแล้วโยธินก็ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่ไฟต์หน้าเนี่ยผมก็คิดว่าจะดีกว่านี้ครับ
ก็วันที่ยี่สิบนี่ก็เป็นระยะเวลาที่มีการเตรียมตัวที่พอไหม
ครับพอดีเลยครับเพราะผมกะไว้เรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้ก็เริ่มชกเริ่มซ้อมมาได้
พอดีนะพี่นะ
สี่ห้า วัน
อ่าฮะ
ก็ประมาณยี่สิบวันเต็มๆครับที่จะได้ซ้อม
เป็นห่วงเรื่องคู่ปล้ำไหมครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะตอนนี้มวยพี่เยอะมากเลย
ไม่ห่วงครับพอในน้องคมอาวุธอะไรเนี่ยมันเยอะมากเยอะแยะเลยครับ
ตอนนี้ปล้ำใครบ้างโยธิน
พูดครับ ปั้ม
ที่บอลเอฟเอกรุ๊ปอ่า
ขับบอลเอฟ เอกรุ๊ปแล้วก็
ผมอาวุธ
สองฝั่งโขงคมอาวุธ
คมอาวุธก็เจ็ดสิบโลเหมือนกันนะ
ครับผม
สองฝั่งโขง
ครับมีมีตัวปั้มเยอะมากแล้วก็วิวเอ้ยวินวิน
เพชรกันทักก็ใหญ่ วิน
ครับวินน้อง
เพชรอัศวินน่ะ
ครับเพชรอัศวินเดิมอะครับแต่นี้เป็นเปลี่ยนชื่อเป็นวินแล้วครับ
อ่า อ่าอ่า ก็ช่วยช่วยช่วยปล้ำให้ด้วย
ช่วยปั้มเหมือนกันก็เป็นเวทรุ่นที่ว่าโตกว่า โยธินนิดหน่อยก็พอดีกันเลยครับแล้วก็ช่วยลุมช่วยอะไรก็น่าจะ แข็งแกร่งครับไฟนี้
พี่ว่าอะไรยากง่ายกว่ากันสมิงดำกับ กับกับชายหล้าหรือว่าคนละแบบ
คนละคนละแบบครับ
อ่า
คนละแบบแต่สมิงดำนี่น่าจะมีศอกที่เป็นอันตรายแต่ว่า
อ่าฮะ
ชายล่านี่ก็เป็นมวยแข็งแกร่งแล้วก็มีอาวุธครบเครื่อง
วงนอกก็มีฝีมือแข้งซ้าย
ถูกครับก็ถือว่าโอเคอะมันคนละแบบกัน แต่เราก็ต่อยได้ทุกตัวครับครับขอให้ได้มีรายการต่อยเนี่ยผมก็ พอใจแล้วก็ภูมิใจ
แฟนมวยยังมองถึงคู่ในฝันอยู่เลย
ครับ
ไม่มีใครลืมแน่นอน
ผมผมขอเป็นสักอีกสักไฟต์หนึ่งหรือสองไฟต์นะครับเพื่อที่จะ
นี่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะ
ผมพอจะทราบครับในวันนี้ผมก็คือเนี่ย
<laughs> เออ
มันคงจะหนีกันไม่พ้นนะครับกับพระจันทร์ฉายใช่ครับ
พระจันทร์ฉายโยธิน เนาะพี่เนาะ ต้องพิกัดเท่าไหร่ต่ำสุดถ้าเจอพระจันทร์ฉายร้อยยี่สิบสี่ต่ำสุดละ
อืมก็ร้อยยี่สิบสี่ได้เลยครับยี่สิบสี่เท่าอย่างเงี้ยมันก็ถือว่านั้นแต่ว่าผมคิดว่า
ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ผมยังเป็นรองนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเป็นต่อก็คือ
ร้อยยี่สิบสี่นี่เวทใหญ่ไปนะสำหรับพระจันทร์ฉายอ่ะใหญ่ไปนะ
ครับอาจจะลดลงเหลือร้อยยี่สิบสามครึ่งหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าต่ำกว่านี้คงเป็นไปไม่ได้ครับผม
ไม่ได้แล้ว ยี่สิบสามนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ครับ ครับ แต่ผมว่าน้ำหนักปล่อยก็ไม่ต่างกันนะครับแต่น้องเขาอาจจะทำน้ำหนักได้ดีกว่าหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ
อ่าฮะ
แต่น้ำหนักปล่อยๆนี่เท่าๆกันตามที่ผมผม ไปสอบถามดูครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับพี่เหลี่ยมครับ
ครับผมสวัสดีครับ